เดี๋ยววันนี้จะให้ดูบรรยากาศหมู่บ้านที่แฟนผมอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไงเจริญไปถึงไหนแล้วน่าอยู่ไหมน่าไปเที่ยวเล่นหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะให้ชมนะครับ บรรยากาศถนนหนทางก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็ยังน้อยก็ยังมีทางดำอยู่บ้าง ก็ไม่แดงเสมอไป ผมยังเสียดายอยู่เลยครับที่ไม่ได้ไปด้วย ถ้าทำพาสปอร์ตเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้ไปด้วยกันแล้ว รวมๆแล้วผมก็ว่าโอเคเลยนะครับ น่าอยู่มาก รถก็ไม่เยอะ ไม่วุ่นวาย ธรรมชาติเยอะมากๆเลย ตัดมาดูพี่น้องจอมซนคู่นี้กันบ้างครับ พี่ชายพาน้องวิ่งแล้วไม่ทันไร ดูรวมๆแล้วลูกผมคงชอบแหละครับ เล่นกันอยู่2คน ไม่วุ่นวายกับใคร มีความสุขกัน2คนพี่น้อง หนูมิเกลนี้ไปไหนก็มีแต่คนรักคนหลงนะครับ เพราะนางน่ารัก แล้วก็ยิ้มเก่งหัวเราะง่ายด้วย ใครแกล้งอะไรก็หัวเราะยิ้มได้ตลอดทั้งวันเลย อันที่เขาทำอยู่นี้ผักอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่แฟนบอกว่าผักกาด ผักกาดเอาไปตำ เอาไปต้ม เอาไปตาก อะไรสารพัดอย่างนี่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แถวบ้านเขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ชอบ อร่อยมากเลยว่าอย่างนั้น และนี่คือเมนูแก้หนาวของคนทางนั้นครับ ก็คือต้มถั่วลันเตากินร้อนๆ ผมก็บอกเลยว่าผมหิวเหมือนกัน น่าจะอร่อยหอมมันมากๆเลย กินอุ่นๆร้อนๆแบบนี้อากาศหนาวแค่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
อร่อยไหม
อ่ะอร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย ลืนเลย โอ้อร่อยอร่อยอร่อยโอ้อร่อย
ไปกัน
และนี่เลยครับ ผักที่เขาพากันเด็ดซ่อมเมื่อคืนนี้ เช้ามาเขาก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพราะเขาว่าจะเอาไปตำแล้วก็ไปตากแดด เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ ยังไงคลิปสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอตัวไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ
ไม่เล่นไม่เล่นอันนี้อันนี้นี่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 หนูวัววัว เอาไปหามัวมัวหนูไป